บทที่ 3 แปลกกรมตำรวจเมืองนาซีโนโดยไม่รู้เลยว่าดิกและแคลร์ซึ่งหยุดอยู่ที่ประตูสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นเป็นเวลา1 ชั่วโมงกลับไปที่สถานีตำรวจและกำลังเตรียมที่จะเก็บประวัติอาชญากรรมนี้ สิ่งนี้ขจัดความสงสัยของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ขณะที่ดิกกำลังยื่นเรื่องบนคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจมากับเอกสารและขอให้เขาเซ็นชื่อ เฮ้ดิกลงชื่อในแบบฟอร์มการชำระเงินคืนนี้ ตกลงหลังจากได้รับแบบฟอร์มการชำระเงินคืน ดิกซึ่งกำลังจะเซ็นชื่อนั้นดูหมายเลขบนเอกสารและรู้สึกงงงวย เขาถามเพื่อนร่วมงานและถามว่า พี่จอร์จเราขับรถแค่ชั่วโมงเดียวทำไมเราถึงใช้น้ำมัน ใครจะไปรู้มันไม่ใช่รถที่ฉันเช็ค เมื่อได้ฟังคำตอบของเพื่อนร่วมงาน ความแปลกประหลาดที่อธิบายไม่ได้ปกคลุมหัวใจของดิก และเขาศึกษากับแบทแมนมาหลายปีแล้วแม้ว่าดิกจะขัดต่อแนวทางปฏิบัติของแบทแมนบางส่วน แต่ดิกก็ยังเดาได้เมื่อแบทแมนเห็นทุกความผิดทางอาญา ต้องบอกว่าชื่นชม เมื่อสัญชาตญาณของคุณเตือนคุณล่วงหน้า ก็จงวางใจสัญชาตญาณของคุณ นี่เป็นประโยคที่แบทแมนพูดกับเขามากที่สุดเมื่อเขาเป็นโรบิน และเขาก็เก็บประโยคนี้ไว้ในใจด้วย แบทแมน ไม่ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นหลังจากลงนามในแบบฟอร์มการชำระเงินคืนในมือ ดิกเริ่มรู้สึกประหม่าเล็กน้อย หลังจากจัดของง่ายๆเขากลับจากทำงานแต่เช้าและเขาต้องการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อผ่อนคลาย ประสาทแพ้ของฉัน ในตอนกลางคืนแคลร์อยู่ในชุดนอนผ้าไหมและดื่มกาแฟ ดิกซึ่งเปลือยกายอยู่กำลังใช้คอมพิวเตอร์สำรวจตอนเช้าของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นที่เขาคิดว่าเขาเคยไปมาแล้วจากข้อมูลอย่างเป็นทางการเด็กกำพร้ารายนี้โรงพยาบาลไม่มีปัญหาแต่อย่างใด รับเด็กกำพร้าและเด็กเร่ร่อนอนุญาตให้พวกเขารับอุปการะเลี้ยงดูจากคนรักสังคม และเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราวเด็กเหล่านั้นที่ไม่ได้รับการเลี้ยงดูจะจัดการงานให้กับพวกเขาเมื่ออายุ 18 ปีเพื่อให้พวกเขามีทักษะในการหาเลี้ยงชีพ โดยรวมแล้วดิกไม่พบข้อมูลใดๆเกี่ยวกับปัญหาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ เขาถึงกับสงสัยว่าความประหม่าอย่างกระทันหันของเขาในตอนเช้านั้นประหม่าเกินไปหรือเปล่า โดยไม่คาดคิดเขาหยุดเพจบนหน้าภาพถ่ายที่ถ่ายในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและพักผ่อนบนเก้าอี้ แคลร์ซึ่งเป็นคนชงกาแฟเข้ามาพร้อมกับกาแฟแล้วยื่นให้ดิก ตั้งแต่คุณกลับมาตอนเที่ยงคุณกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ เราอ่านมันแล้วในวันนี้ทำไมคุณไม่กังวลล่ะ แคลร์สงสัยว่าทำไมจู่ๆแฟนของเธอถึงกังวลเกี่ยวกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ เห็นได้ชัดว่าฉันได้ดูมัน เราจะเข้าไปจริงๆเหรอแคลร์ ดิกถามอีกครั้งความรู้สึกแปลกๆในใจของเขายังคงอ้อยอิ่งอยู่ อะไร เมื่อดูดิกถามคำถามนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แคลร์ก็ชี้ไปที่หน้าเลื่อนบนคอมพิวเตอร์แล้วพูดว่า ดูสิเด็กคนนี้ยังให้ฉันเมื่อเช้านี้ คนที่เปิดประตูเหรอ เมื่อดูรูปภาพบนหน้าคอมพิวเตอร์ ดิกก็มีปฏิกิริยาตอบสนองในที่สุด และเขาก็รู้สึกใช่ ฉันรักคุณแคลร์คุณเป็นอัจฉริยะ ทันใดนั้นลุกขึ้นและจูบแคลร์ครู่หนึ่ง ดิกพิมพ์ภาพที่แคลร์ชี้ออกมาหยิบเสื้อแจ็คเก็ตออกแล้วเดินออกไปที่ประตู ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว จะไปไหน แคลร์รู้สึกมึนงงเล็กน้อยกับจูบของดิก อดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมา หาคนที่สามารถไขคำตอบได้ เพื่อตอบสนองต่อประโยคนี้ดิกจึงปิดประตูและจากไปที่ 56 เซ็นทรัลสตรีทบูเลวาร์ดบ้านพักของเกเวนเป็นเรื่องยากที่เกเวนจะไม่ออกไปลาดตระเวนทุกวันและสนุกกับเวลานอนที่หายากของเขา ตอนนี้คาร่ามีนางแบบดาวครีตันแล้วเกเวนก็ไม่ต้องออกไปไหนทุกคืนเลยนับประสาอะไรกับตอนนี้มีทหารเหล็กที่สวมน้ำมันสีทองสะท้อนแสง เพื่อต่อสู้กับอาชญากรรมหรืออะไรก็ตาม อย่างง่ายเกินไป โทรศัพท์มือถือข้างๆหมอนสั่นปลุกเก้เวนที่กำลังหลับอยู่และความหงุดหงิดก็เข้ามาครอบงำโทรศัพท์มือถือ ดวงตาที่ยังไม่เปิดเต็มที่ไม่เห็นหมายเลขผู้โทรอย่างชัดเจน และเขาก็กดข้ามปุ่มรับสายโดยตรง สวัสดี โคเหวินฉันต้องการให้คุณมาอยู่เคียงข้างฉัน ดิกเหรอตอนนี้คุณให้ฉันออกไปตอนบ่าย 2 โมง ใช่ฉันต้องการให้คุณช่วย เกี่ยวกับอะไร ฉันสงสัยว่าฉันถูกฝังด้วยความทรงจำปลอม และฉันต้องการให้คุณยืนยันมัน ให้เวลาฉัน3 นาที ดิกวางโทรศัพท์ลงถ่ายภาพที่พิมพ์จากคอมพิวเตอร์ นั่งบนโต๊ะมองกระจกบานใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขา และนับเวลาอย่างเงียบๆ3 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็วและเคอเหวินซึ่งอยู่ในร่างของทหารเหล็ก เดินออกจากกระจกแต่งตัวและปลดปล่อยการเปลี่ยนแปลงของเขาเก้เวนมองไปที่ดิกที่จริงจังและรู้สึกประหม่าเล็กน้อย สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น มองไปที่ภาพนี้ ดิกไม่พูดและยื่นรูปถ่ายในมือให้ เคอเหวินที่ถ่ายรูปนี้มองดูภาพด้านบนและเขาไม่เข้าใจเพราะเขาไม่เห็นความแตกต่างในภาพนี้ หลังจากตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเคอเหวินก็มองไปที่ดิกและต้องการให้เขาอธิบาย ห้องสมุดภูมิภาคของคุณสามารถเชื่อมโยงจิตสำนึกของผู้อื่น คุณช่วยแบ่งปันความทรงจำได้ไหม ดิกถามขึ้นทันใด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคุณอยากทำอะไร เคอเหวินถามด้วยความระแวดระวัง ไม่มีอะไรแค่แสดงให้นายดู เมื่อพูดจบดิกก็วางมือบนไหล่ของเคอเหวิน และเคอเหวินก็เปิดห้องสมุดภูมิภาคโดยไม่รู้ตัว สีหน้าเจ็บปวดปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขา จากนั้นโคเว่นและดิกก็เข้าสู่พื้นที่สีขาวอีกครั้ง ชั้นหนังสือที่ลอยอยู่เหนือหัวเริ่มค่อยๆหายไปและค่อยๆกลายเป็นกลางวันดิกและแคลร์ขับรถซีนไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์น สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เก้เวนและดิกเป็นเหมือนคนนอกในเวลานี้มองภาพที่แฉจากมุมมองของบุคคลที่สามนี่คือความทรงจำของฉันในวันนี้ อย่าถามเลยแค่ก้มหน้าลงดูรูปที่ฉันให้แล้วคุณจะรู้ว่าฉันจะพูดอะไร ดิกตอบกลับสั่งให้เคอเหวินไม่พูด ในภาพย้อนไปเมื่อดิกกับแคลร์มาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นทั้งสองลงมาจากประตูรถและกดกริ่งที่ประตูสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หลังจากเสียงกริ่งสั้นดังขึ้นเสียงผู้ชายต่ำๆผ่านเพจเจอร์ก็ออกมา คุณคือใคร เราคือกรมตำรวจเมืองนาซิโนฉันชื่อดิกเกรสันนี่คือคู่หูของฉันแคลร์กาเวนเราต้องปรึกษากันอะไรบางอย่าง โอเคกรุณารอสักครู่ฉันให้เด็กๆเปิดประตู ในไม่ช้าเด็กชายอายุประมาณ 15 ปีก็ออกมาจากลานบ้านและมาเปิดประตูให้ดิกและแคลร์หยุด ทันใดนั้นดิกจากมุมมองของบุคคลที่สามก็ตะโกน และเก้เวนหยุดภาพตรงหน้าเขาโดยไม่รู้ตัวแล้วมองไปที่ดิก ดูรูปในมือคุณสิอะไรเหมือนและต่างกัน เก้เวนเปรียบเทียบภาพตรงหน้าเขากับภาพในมืออีกครั้ง ในไม่ช้าเขาก็รู้ว่าดิกต้องการแสดงอะไร รูปถ่ายในมือของเขาถ่ายเมื่อ 5 ปีที่แล้ว และเด็กผู้ชายที่เปิดประตูให้ดิกและแคลร์ต่อหน้าเขาก็อยู่ท่ามกลางพวกเขาด้วย ปัญหาคือรูปถ่ายถูกถ่ายเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แต่เด็กชายที่เปิดประตูให้ดิกคือตอนนี้ สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือหลังจากผ่านไป 5 ปีใบหน้าของเด็กชายก็ไม่เปลี่ยนไป ฟังนะเข้าใจไหมมีคนขยับสมองฉันคนคนนี้อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ ดิกชี้ไปที่สมองของตัวเองดิกชี้ไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในภาพ ความหมายชัดเจนในตัวเองเคอเหวินยังเข้าใจถึงความจริงจังของเรื่องนี้ในเวลานี้ และสามารถทบทวนความจำของผู้อื่นให้สามารถทำได้คือความสามารถทางจิต อย่างไรก็ตามความอับอายคือเนื่องจากการพัฒนาที่ดุเดือดมากเกินไปของภาพยนตร์เรื่องถัดไปเก้เวนจึงมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับความสามารถทางจิต ส่วนหนึ่งเป็นส่วนสะพานของครอบครัวข้างบ้านที่ไม่ลืมที่จะฆ่าและรักกับเพื่อนที่ดีหรือราชินีที่เต็มไปด้วยเพชรสำหรับโลกดีซีมีเพียงนักล่าดาวอังคารและเขาเป็นหลานสาว เขาไม่รู้จริงเกี่ยวกับตัวร้ายในโลกดีซีที่มีความสามารถทางจิต แต่ดิกที่ฝึกได้กับแบทแมนกลับสับสนอยู่นานโดยไม่รู้ตัว www.mternovel.com วายร้ายที่ยังไม่รู้จักชื่อนั้นไม่ได้อ่อนแอในด้านความสามารถทางจิต เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เก้เวนก็มีอาการปวดหัวเช่นกันหลังจากการเปิดตัวของคาร่าที่เมืองนาซีโน่ก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้ดีว่าสถานการณ์นี้ร้ายแรงแค่ไหน คุณต้องการให้ฉันทำอะไร เก้เวนกางมือออกโดยรู้ว่าเขาไม่สามารถหนีคลื่นนี้ไปได้ เขาทำได้เพียงเลือกที่จะยอมรับมัน ช่วยฉันค้นหาความจริงเกี่ยวกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ เมื่อกี้ ใช่ ภาพเริ่มสลายไปพื้นที่ก็ว่างเปล่าอีกครั้งชั้นหนังสือนับไม่ถ้วนลอยอยู่ในอากาศ เคอเหวินยื่นมือไปทางดิกและหัวเราะ ตอนนี้โปรดพูดคำหลักของคุณ จำ AI ช้างได้ใน1วินาที URL การอ่านเวอร์ชั่นมือถือ M เรียนคลิกในและให้ความคิดเห็นที่ดี ยิ่งคะแนนสูงยิ่งอัปเดตเร็วว่ากันว่าเจอเมียคนสวยท้ายคะแนนใหม่เต็ม สถานีโทรศัพท์มือถือการแก้ไขใหม่และที่อยู่อัปเกรด ข้อมูลและบุ๊กมาร์กซิงโครไนซ์กับสถานีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโฆษณาอ่านสด บทที่ 4 เงื่อนงำอีกประการหนึ่งมองดูชั้นหนังสือที่บินไปในอวกาศ แม้ว่าดิกจะเคยประสบกับมันมาแล้วเป็นครั้งที่สอง เขาก็ไม่ได้ที่จะประหลาดใจแม้ว่าข้อมูลที่ผสมปนเปกันทำให้ฉันปวดหัวเมื่อได้สัมผัสครั้งแรก แต่เมื่อฉันชินกับมันแล้วความรู้สึกที่ได้ครอบครองเมืองทั้งเมืองในมือของฉันก็เป็นสิ่งที่ยากจะลืมเลือนจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณความสามารถนี้ทำให้ฉันมีความรู้สึกที่แตกต่างกันเสมอ คุณไม่มีอารมณ์อะไรแค่ใช้สมองและพูดคุยเกี่ยวกับคำหลักการรักษาสถานะนี้ไม่ใช่ภาระเล็กน้อยสำหรับเราทั้งคู่ เคอเหวินอารมณ์ไม่ดีสมองของเขาไม่ใช่คอมพิวเตอร์ควอนตัมแม้ว่าดิกจะแบ่งปันความกดดันแต่ก็มีข้อจำกัดในการแบ่งปันสมองของคนธรรมดาสองคนตามการประมาณการของเก้เวนนั่นคือการรักษาไว้ 20 นาทีและดิกยังคงคิดถึงคนที่ไม่อยู่ที่นั่น ตกลงตกลงฉันบอกว่าตอนนี้คุณรีบไปตรวจสอบ อย่างแรกสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์น จากนั้นเป็นการค้ามนุษย์และเด็กกำพร้าที่จากไป ด้วยการป้อนคีย์เวิร์ดของดิกชั้นหนังสือของห้องสมุดภูมิภาคก็เริ่มมีน้อยลงเรื่อยๆ แต่คีย์เวิร์ดยังไม่เพียงพอจนถึงตอนนี้มีหนังสือหลายสิบเล่มที่ลอยอยู่ในอากาศเพื่อรอให้เก้เวนและดิกกรองและเวลาของเก้เวนในการเปิดห้องสมุดภูมิภาคกำลังใกล้เข้ามา ผู้ชายถ้าคุณไม่มีคีย์เวิร์ดใดๆฉันคิดว่าเราควรออกจากห้องสมุดภูมิภาคนี้ ซึ่งหนักเกินไปสำหรับสมองทั้งสองของเรา เคอเหวินพูดอย่างช่วยไม่ได้ภายใต้แรงกดดัน ดิกยังรู้ดีถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเขา อดทนต่อความรู้สึกท้องอืดขององค์การล้างข้อมูลในสมองของเขา นึกถึงคดีนี้ทีละเล็กทีละน้อยประวัติอาชญากรรมเหล่านั้นอย่างระมัดระวัง และในที่สุดเขาจำคำสำคัญสุดท้ายได้ เคอเหวินป้อนคำอื่นโรงพยาบาล ด้วยการป้อนคีย์เวิร์ดสุดท้ายชั้นวางหนังสือของชั้นวางหนังสือลดลงเหลือเพียงชั้นเดียว และเปิดได้โดยตรงในมือข้อมูลที่มีอยู่ยังปรากฏในสมองของเก้เวนและดิกเป็นครั้งแรกจากนั้นทั้งคู่ก็บังคับให้ออกจากห้องสมุดภูมิภาค บางคนนั่งหอบอยู่บนพื้นเม็ดเหงื่อเม็ดใหญ่หยดลงมาจากหน้าผากของเก้เวนและดิกการเปิดห้องสมุดระดับภูมิภาคใกล้ถึงขีดจำกัดทำให้พวกเขาเกือบจะล้มลงในสมอง แต่โชคดีที่พวกเขายังมีความคิดของตัวเอง ข้อมูลที่จำเป็นฉันชำเลืองมองกันและกันแอละมันก็เป็นความหมายของชีวิตที่เหลือของฉัน ฉันยืนยันว่าสมองของฉันยังคิดได้ เคอเหวินยืนขึ้นหยิบเครื่องหมายบนโต๊ะโดยตรงและเริ่มอ่านข้อมูลที่ได้รับในห้องสมุดภูมิภาคโดยเทียบกับกระดานดำ เขียนมันออกมา ชื่อบุคคลเชื่อมโยงกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นและโรงพยาบาลเอกชน ด้วยการเขียนของเก้เวนดิกค่อยๆชี้แจงความสัมพันธ์ระหว่างเบาะแสเหล่านี้ โดนัลด์ไอแวน ตีน่าเอ็ดดี้ ฮเวลบร็อก นี่คือชื่อเด็กจากการค้ามนุษย์ที่เราแก้ไขเมื่อวันก่อน และพวกเขาทั้งหมดมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นและทั้งหมดอยู่ในบุญธรรมโดยคนที่รักเมื่อ1 ปีที่แล้ว เก้เวนวาดลูกศรระหว่างชื่อเหล่านี้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของเอส จอห์นแล้วพูดว่า น่าสนใจเด็กบุญธรรมเหล่านี้ทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานจากสถานการณ์ภายในปีนี้ หลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโจนส์แล้วโรคต่างๆถูกตัดสินประหารชีวิตที่รักษาไม่หาย นั่นคือความตายในแง่ของสังคมแล้วย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณมีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับคดีค้ามนุษย์ที่เราพบเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้ไหม นักสืบ ฟังสิ่งที่โคเวนเรียกตัวเองว่าดิกก็หัวเราะ แต่ตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์จะเยาะเย้ยเพราะเรื่องทั้งหมดไม่ปกติ ประการแรกสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของเซนต์จอห์นแห่งนี้มีข้อตกลงบางอย่างกับโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ โรงพยาบาลโจรพวกเขาส่งเด็กไปที่โรงพยาบาลโจรเพื่อรับการรักษา จากนั้นพวกเขาก็ประกาศว่าพวกเขาตายแล้วเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายของความกังวลทางสังคมอีกต่อไป และจะพาไปนอกเมืองในฐานะผู้ถูกค้ามนุษย์ เคอเหวินเข้าแถวตรงเด็กๆและโรงพยาบาลกรอบคำสำคัญบางคำแล้วโบกมือให้ดิกทำต่อ แล้วคำถามที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คือพวกเขาใช้ข้อกำหนดแบบไหนในการคัดเลือกเด็กเหล่านั้น ทุกปีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นส่งเด็กจำนวนมากไปยังโลกภายนอก พวกเขาไม่สามารถปฏิบัติต่อเด็กทุกคนเหมือนการค้ามนุษย์ และเด็กจำนวนมากทุกความเชื่อมโยงระหว่างกันจะมากหรือน้อย เป็นไปไม่ได้ที่คนจำนวนมากจะตาย ไม่มีใครรู้มันต้องมีอะไรที่เราไม่รู้แน่ๆ เคอเหวินใส่เครื่องหมายคำถามบนเส้นแบ่งระหว่างคนทั้งสอง แสดงความลึกลับระหว่างพวกเขาวางเครื่องหมายไว้มองไปที่ดิกที่กำลังขมวดคิ้วและถามอย่างไม่แน่นอน ไม่อย่างนั้นฉันจะไปโรงพยาบาลโจรเพื่อดูตอนนี้ คุณรู้ไหมฉันสามารถท่องโลกกระจกได้หากมีอันตรายใดๆฉันสามารถวิ่งบนถนนได้เป็นครั้งแรก เคอเหวินพูดอย่างเฉยเมยความสามารถของเขาในการสวมแว่นนั้นค่อนข้างแก้ไม่ได้จริงๆอย่างน้อยตอนนี้มีคู่ต่อสู้เพียงไม่กี่คนที่เก้เวนพบที่สามารถทำลายกลอุบายของเขาได้ ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณคุณเห็นความทรงจำของฉันแล้วสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของเซนต์จอห์นแห่งนี้มีผู้ชายที่คอยบงการสมองของเรา เราไม่สามารถระบุปัจจัยเสี่ยงของเขาได้ หากคุณไปที่โรงพยาบาลโจรแล้วพาเขาไป ถ้าฉันรู้คุณรับประกันไหมว่าเครื่องของคุณสามารถต้านทานการควบคุมทางจิตนี้ได้ แล้วเจ้าว่าอย่างไร เมื่อเด็กถูกพาตัวไปจากพวกเขาแล้ว พวกเขาจะต้องตะลึงในอดีตแต่ถ้าไม่ก็คอยดูพวกเขากลับมาเถิด เตะบอลลูนกลับมาอีกครั้งเรียกตัวเองกลางดึกแล้วดึงตัวเองเข้าไปในหลุมนี้แม้ว่าเขาจะคุ้นเคยและเคออเหวินก็รู้ว่าเขาไม่สามารถมองข้ามเรื่องแบบนี้ได้แต่เขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้แต่ดิกพูดถูกเขาไม่สามารถรับประกันได้ว่าเกราะของอัศวินของเขาจะมีภูมิคุ้มกันการควบคุมจิตใจของอีกฝ่ายด้วยโอกาสครึ่งแอร์และครึ่งนี้เขาจะไม่เดิมพัน ดิกรู้ดีถึงความยุ่งยากของเรื่องนี้และกำลังคิดหาวิธีแก้ไขอยู่แต่หลังจากคิดดูแล้วเขามีทางเดียวเท่านั้นและวิธีการนั้นเป็นวิธีที่เขาปฏิเสธมากที่สุดเมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็หัวเราะไม่ได้เพราะเขาพบว่าเขาไม่สามารถกำจัดเงาในใจได้ไม่ว่าจะทำอะไร อย่ากังวลเรื่องนี้ไปชั่วขณะเราไม่อยากทำอย่างรีบร้อนก่อนที่เราจะรู้ว่าคู่ต่อสู้มีอะไรบ้างในท้ายที่สุดฉันจะไปก็อตแอทมในตอนเช้าถ้าใครในโลกนี้แก้ปัญหานี้ได้ไขปริศนาครั้งแรกเฉพาะเขาเท่านั้น อย่าคิดว่าเก้เวนก็รู้ว่าดิกหมายถึงใครสำหรับแบทแมนลูกชายเครื่องบินจริงของDCเคออเหวินไม่กล้าไปที่ก็อตแฮมแม้ว่าเขาจะมีเกราะอัศวินที่ดีผีก็รู้ว่ามีพรสวรรค์ซ่อนอยู่กี่พรสวรรค์ดังนั้นเมื่อดิกพูดถึงการให้แบทแมนมาแก้ปัญหานี้เคออเหวินก็โล่งใจและพยักหน้าแสดงข้อตกลงกับความคิดเห็นของดิก ถ้าอย่างนั้นคุณก็ควรระวังแม้ว่าฉันจะมั่นใจในแบทแมน 100% ก่อนหน้านั้นถ้าพวกเขามีการกระทำเล็กๆน้อยๆฉันจะออกมาในครั้งแรกซึ่งไม่สามารถต่อรองได้ ฉันรู้คุณต้องระวังด้วยคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมากบอกตามตรงฉันไม่เคยคิดเลยว่าความทรงจำของฉันจะถูกดัดแปลงถ้าไม่ใช่ว่าจะพบสิ่งผิดปกติในภาพ เข้าใจแล้วเราไปก่อนนะด้วยเสียงของดิกเคออเหวินก็กลายเป็นทหารเหล็กอีกครั้งและผ่านกระจกบานใหญ่ออกไปและดิกก็นั่งอยู่ที่นั่นเช่นกันถอนหายใจฉันยังกำจัดคุณไม่ได้เหรอแบทแมน ในเมืองนาซีโน่ห่างจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นเพียง2ถนนมีร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากกระจกบนหลังคาของอาคารคอวินเป็นคนที่เคยผ่านกระจกมาก่อนเขาไม่ได้กลับบ้านเป็นครั้งแรกแต่วิ่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นซึ่งถูกทิ้งร้างมาหนึ่งคืนเมื่อเขานึกถึงธุรกรรมสกปรกที่ซ่อนอยู่ภายใต้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้เคออเหวินก็สั่นสะท้านไม่ได้นี่โกรธ แต่เขายังเข้าใจความกลัวของดิกด้วยว่าหากเขาไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะมีภูมิคุ้มกันต่อการควบคุมจิตใจเขาจะเสี่ยงตายถ้าเขาขึ้นไปอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะไม่ใช่ตัวละครของเขาหรือไม่ก็ตามหลังจากที่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเก้เวนก็ยังคงวางแผนที่จะใช้ความสามารถของระบบ หุ่นยนต์กระป๋องทั้งหมดที่ฉันแลกเปลี่ยนถูกส่งออกไปแล้วเหรอ ใช่เจ้าภาพเมื่อคุณอยู่ในแอมเนสตี้เบนกอินทรีบินตั๊กแตนและปลาหมึกทั้ง60ตัวรวมถึงตัวคุณเองถูกส่งไปยังเวนมาเนอร์ในเมืองก็อตแฮม มาเถอะให้หุ่นยนต์กระป๋องตัวละ60ตัวแก่ฉัน เจ้าบ้านที่ดีเจ้าบ้านตอนนี้มี 3.65 ล้านคะแนนหัก 18,000 คะแนนสำหรับการแลกของรางวัล นอกจากเสียงอิเล็กทรอนิกส์ของระบบแล้ว หุ่นยนต์กระป๋องทั้งหมด 180 ตัวจาก UU อ่าน www.ukanchu.com ถูกเรียกจากพื้นที่ของระบบและส่งเสียงกรี๊ดไปทั่วเก้เวนเก้เวนเพิ่งสัมผัสพวกเขาสองสามคนแล้วสั่งโดยตรง คุณจ้องมาที่ฉันที่นี่และโจนส์ฮอสพิทอลตลอดเวลาหากคุณมีคำถามใดๆโปรดติดต่อฉันทันที เด็กน้อยพยักหน้าพร้อมกันและบินหนีไปซ่อนตัวอยู่ในอาคาร เนื่องจากไม่สามารถรับประกันได้ว่าสมองของมนุษย์จะไม่ถูกควบคุม เคอเหวินจึงใช้ปัญญาประดิษฐ์หากอีกฝ่ายมีความสามารถนี้เขาจะลบล้างปัญญาประดิษฐ์จากนั้นเขาก็รับรู้ได้ ฉันหวังว่าคุณไม่ได้ทำอะไรมากเกินไปในช่วงนี้ อย่าบังคับให้ฉันยกโต๊ะ หลังจากกล่าวสุนทรพจน์อย่างไร้ความปราณีต่อสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นที่อยู่ห่างไกล คอวินก็เดินผ่านกระจกไปหากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซนต์จอห์นตั้งใจที่จะทำธุรกรรมเหล่านี้เมื่อเร็วๆนี้คอวินไม่แนะนำให้เดินทางไปที่แผนกกำกับดูแล ท้ายที่สุดเมื่อพูดถึงการควบคุมจิตใจยังมีคนเสียบปลั๊กในแผนกสืบสวนสอบสวนขั้นสูง แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากที่จะระบุตัวตน แต่เก้เวนในเวลานั้นก็คงไม่คิดมาก จำ AI ชังได้ใน1วินาที URL การอ่านเวอร์ชั่นมือถือ M เรียนคลิกในและให้ความคิดเห็นที่ดี ยิ่งคะแนนสูงยิ่งอัปเดตเร็วว่ากันว่าเจอเมียคนสวยท้ายคะแนนใหม่เต็ม สถานีโทรศัพท์มือถือการแก้ไขใหม่และที่อยู่อัปเกรด ข้อมูลและบุ๊กมาร์กถูกซิงโครไนซ์กับสถานีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโฆษณาอ่านสด